สวัสดีครับวันนี้ช่องน้องจิ๊บปิตตี้รถเหล็กนะฮะจะพามาชิมเมนูใหม่นะฮะของร้านยาโยอิ ก็เมนูนี้นะฮะก็กะว่าจะพยายามมากินสักอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละแต่ไม่มีโอกาสเห็นว่ามันดูมันเยอะดีนะทางจะคุ้มนะฮะก็เลยจะมาลองกิน นี่ครับเป็นเมนูฮัมบากุคอมโบใช่ไหม ชุดนี้เยอะมากแค่169 บาทเองนะฮะ แล้วก็มีให้เลือกทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับราคาเท่ากันแล้วก็มีซอสให้เลือกด้วยเป็น pepper sauce หรือไม่ก็เป็นพวกซอสเห็ดอะไรอย่างเงี้ย นะครับนี่ตอนจิพิตี้เล็เลือกเป็นซอสเห็ดนะครับ179ส่วนผมเป็น pepper sauce นะฮะ169 บาทนี่มาแล้วครับ ชุดนี้ เป็น pepper ซอส pepper นะครับ น่ากินมากเลยอันนี้เป็นของผมเองอันนี้เป็นเบอร์เกอร์ผมสั่งเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ ราคาเท่ากันนะฮะเนื้อหรือหมู ดูดิครับให้คุ้มมากให้เยอะมากเลย169 บาท แล้วนี่เป็นมีเนื้อเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็จะมีพวกไก่ทอดด้วยแล้วก็มีเบคอนนะฮะเต็มๆชิ้นใหญ่มากนะฮะ ส่วนซอสนี่อร่อยมาก อันนี้เป็นชุดนะฮะมีข้าวกิมจิแล้วก็น้ำซุปให้ด้วยนะครับ คือจริงๆนะถ้าไม่มีข้าวก็อิ่มนะเพราะว่ามันมีเส้นสปาเกตตี้ให้ด้วยนะ ผมว่าคุ้มที่สุดแล้วอ่ะตั้งแต่มียาโยอิมาชุดนี้อิ่มมาก ให้เยอะมากอะฮะ169 บาท นี่เป็นธรรมเนียมนะฮะของน้องจิพิตี้โรเล็กต้องถ่ายรูปก่อนกินนะครับอันนี้เป็นซอสเห็ดนะฮะ179 บาทมีไส้กรอกมาให้ด้วยนะชิ้นเบ้อเร่อเลยไส้กรอกอันนี้เป็นไส้กรอกหมูลมควันนะครับ แล้วก็มีเบอร์เกอร์น้องจิ๊บสั่งเป็นเบอร์เกอร์หมูซอสเห็ดนี่ น่ากินมากจะต่างกับเมื่อกี้นิดนึงนะฮะเมื่อกี้เราจะมีชุดเมื่อกี้เราจะมีไก่ทอดใช่ไหมแต่นี้เขาจะเปลี่ยนเป็นไส้กรอกนะฮะแล้วก็มี เห็ดราดเป็นซอสเห็ด เบคอนมีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีมันฝรั่งทอดด้วย ถ้ามาเสิร์ฟนี่ต้องระวังนะครับเพราะกระทะเขาร้อนด้วย โอ้โห เยอะมากขอบอกว่า ถ้าพาคุณลูกมาอย่าสั่งให้นะครับให้กินกับคุณแม่เพราะมันเยอะ คุ้มสุดแล้วครับ นี่วิธีการกินนะฮะน้องจิ๊บที่เหล็กนะครับ เราจะเอาสปาเกตตี้นะฮะแล้วก็เอาซอสที่เขาให้มาคลุกนี่อันนี้มาลองชิมนะฮะ เป็นหมูเบอร์เกอร์นะครับ ขอบอกว่าเนื้อแน่นใช้ได้ ซอสเข้ากับเนื้อมากนะครับกินแล้วอยากกินข้าวเลย ตบด้วยข้าวญี่ปุ่นนะ นี่เห็ดก็จะมีเห็ด เข็มทองนะครับแล้วก็จะมีเห็ดหอมเป็นซอสนะฮะอร่อยมีกลิ่นของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนยด้วยนะครับ ซอสเขาได้ทำได้อร่อยมากสปาเกตตี้นะครับแค่ทั้งชุดเนี่ยถ้าไม่ให้ข้าวมาก็อิ่มอยู่ดีฮะสปาเกตตี้ก็ให้เยอะเหมือนกัน ธรรมดาเนี่ยผมมากินยาโยอินะผมต้องกิน2ชุดนะครับ คนเดียวแต่นี่ชุดเดียวจุกครับกินไม่หมดด้วย คุ้มสุดแล้วนะครับรีบมากินนะฮะ1กรกฎาคมถึง31สิงหานะฮะ สลัดยาโยอินี่อร่อย ขอคอมเมนต์นิดนึงนะครับกิมจิอร่อยมากแต่ให้น้อยเหลือเกินนะครับน่าจะให้เยอะมากกว่านี้ ผมเคยกินกิมจิเนี่ยร้านฟูจิก็อร่อยแต่ผมว่ายาโยอิอร่อยกว่า นี่ไส้กรอกนี่เหมือนเป็นไส้กรอกแบบธรรมดาธรรมดาแบบเฮ้ยไส้กรอกถูกๆก็ว่าไม่ใช่นะครับไส้กรอกหมูลมควันนะครับอร่อยนะฮะเนื้อกรอบด้วยไส้กรอกเป็นหนังกรอบอ่ะเคยกินไหม เด็ดมากอันนี้ต้องลองนะฮะ ขอย้ำอีกทีนะฮะตั้งแต่กินยาโยอิมาเนี่ยชุดนี้คุ้มสุดแล้วฮะ วิธีการกินให้อร่อยต้องเอาสปาเกตตี้ที่ให้เนี่ยคลุกกับซอสนี่ แล้วก็กินคำใหญ่ๆกว้างๆนะครับ เบอร์เกอร์ตัวเบอร์เกอร์หมูเขาเนี่ยมันไม่แห้งนะมันจะมีชุ่มน้ำด้วย อร่อยดี บ๊ายบายนะครับน้องจิ๊บไปที่รถเหล็กนะฮะ สุดสวย ของผมนะ นี่มีชุดผมมั่งเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะครับอันนี้นี่แล้วก็มีไก่นะครับไก่อร่อยมาก ผมว่าอร่อยกว่าเบอร์เกอร์อีกไก่กรอบดีฮะผมชอบ แล้วก็ซอสที่ราดซอส pepper เฮ้ยให้สั่งนะฮะใครมาต้องสั่งซอส pepper อร่อยมาก หอมกลิ่นชีสเลยอ่ะอร่อยแล้วก็ มีกลิ่นกระเทียมไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พริกไทยนะฮะหอมดี เบอร์เกอร์เนี้ยอร่อย ตัวเบอร์เกอร์ชุ่มน้ำนะครับไม่แห้งกินกับข้าวเข้ากันได้ดี มีความสุขครับมีความสุขได้กินของอร่อยครับคุ้มครับ จุกด้วยฮะชุดนี้อิ่มครับ นี่เบคอนกำลังลดความอ้วนอยู่ครับเสริมด้วยเบคอน หนามยอกต้องหนามบ่งฮะอยากผอมต้องกินมันนะครับ อยากผอมต้องกินมัน ลองสปาเกตตี้บ้างครับ นี่ คลุกกับน้ำซอสอย่างที่บอกนะฮะแล้วก็ยัดใส่ปากไปเลยคำใหญ่ๆสุดยอดนะครับ ถึง31สิงหารีบมากินครับคุ้มมากครับ โอเคครับใครชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ